สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Linux บ้าน ๆ แต่ใช้ได้จริง วันนี้สิพามาฮู้จักของสำคัญ ที่คนใช้ Linux ทุกคนต้องเจอ แต่หลายคนยังบ่ฮู้จักมันดี มันคือ Bash เด้อครับ
ถ้าคุณเคยเปิดหน้าจอสีดำดำแล้วเห็นตัวอักษรกระพริบว่า user แอท server แล้วตามด้วยเครื่องหมายดอลลาร์นั่นแหละครับ คุณกำลังคุยกับ Bash อยู่ Bash ย่อมาจาก Bourne Again Shell มันคือตัวแปลคำสั่ง หรือที่เขาเรียกกันว่า พูดง่ายๆก็คือเฮาพิมพ์คำสั่ง Bash แปลให้เครื่องเข้าใจแล้วเครื่องก็ลงมือทำ